สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องเก้าพาเพื่อนๆมาที่ไหนกันครับ
เจ้า
สวนไตรเทพ
สวนไตรเทพ
ตัวไทยเทพ
อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
นี่ครับมีค้อนใหญ่ค้อนใหญ่
ดูซิข้างหลังเป็นไม้อะไรครับเป็นไม้ค้อน
ค้อนอะไรครับค้อนของอะไรครับ
ค้อนของใครครับ
ไม้ค้อนของไม้ค้อนของโท
น้องสอง ค้อนของทอ
ทอค้อนยักษ์เลยไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดู ว้าวตรงนี้มีเต่ายักษ์ด้วยค่ะเพื่อนๆ
เต่ายักษ์
เอา
เต่ายักษ์มีหัวด้วย
ตรงนี้จะมีสะพานให้เข้าไป
ยักษ์มีหัว
ตรงนี้มีเต่าแกเล็กซี่ว้าว
หัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่ น้องเก้าสามารถขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นขี่ได้เลย
อุ้ยทำไมเต่ามันใหญ่ขนาดนี้ล่ะน้องเก้า
เอาน้ำเป็นที่นั่งนั่นน่ะ
ว้าวดูสิตัว
มีที่
ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
เต่า
ที่เดินผ่าน
ว้าว เดินระวังนะครับ
เต่าครับ ตาหัว
อุ้ยดูสิเต่าทำไมใหญ่จังเลย <laughs> น้องเก้าดูสิเต่าทำไมมีอะไรบนหัวด้วยนะ ว้าว
ตัวนี้เต่ามีหนอนเห็นไหมครับ
ดูสิเต่าแต่ละตัวจะ ลักษณะไม่เหมือนกันนะครับน้อง
ฝั่งนี้มีสองหัว
ๆดูอุ้ยทำไมเต่าทางนี้ไม่สองหัวล่ะคะเพื่อนๆ
อันนี้มีสองหัว
ตรงนี้มีสองหัวเลย
มีสองหัวครับ
นี่เราจะไปทาง
อุ้ยทำไมมันใหญ่จังเลย ค้อนใหญ่มากเลย อ่ะต่อตัวกันให้ป้าแปมอุ้มดูซิป้าแปมอุ้มถึงไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ ว้าวดูซิค้อนใหญ่มากเลย
เขาทำเป็นแบบ
ตัวน้องเก้าตัวนิดเดียวเองป้าแปมก็ยิ่งตัวนิดเดียว ว้าว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ
นะคะมาดูทางนี้สิมี ABC ด้วยเห็นไหม
ฮะ
ABC
ไหน ABC ไม่ใช่อันนี้เป็นตาประจำ
นี่
อะไรก็ไม่รู้ตาเขา
ไหนครับ A B C อะไร
ว้าว
นั่น ABC
ใหญ่เกินไปแล้ว
ยักษ์
ทำไมใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
แต่ว่า
มีเต่าด้วยน้องสองบอกมีเต่าด้วย
อู้ดูสีด้ามเพื่อนๆด้ามสูงมากเลย
มีเต่าด้วย
อ๋อใหญ่มากเลย
มีเต่าสองหัวเลยนะครับเต่าสองหัวนี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอีกที
เต่าสองหัว
นี่เต่าทางนี้อีก
เอาดูตรงนี้ครับ
ใหญ่มาก
อะไร
อู้เต่าตัวนี้มีบัลลังก์ให้นั่งด้วย
ฮะ ไป เราจะไปดูเต่ากันแล้ว
ดู
เต่า
เต่า
เต่าเอา มีอยากให้นั่งด้วย
นี่ตรงนี้ก็มีเต่าสองเขาเลย
แม่คะแม่คะมี
อันนี้ก็เขาเต่าเขาเล็ก
เดินไปดีนะ อ๋อ
เต่าจะมีชื่อด้วยนะน้องเก้าแต่เราจำไม่ได้นะครับ เต่ามี7ตัว อุ้ย มีบันไดไหมข้างหลังอ่ะ ดูสิเรามาหาพี่เต่าใกล้ๆเลยพี่เต่ายักษ์
ไปนั่งได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ก็เห็นนั่งคน
มันมีขึ้นนะ
ขึ้นไม่ได้หรอกครับป่ะ
มีที่นั่ง
มีที่นั่งก้าวอยากนั่งเหรอครับ มาดูมา
อุ้ยระวังจะลื่นตกนะ
มาดูนี่
พี่ออมขึ้นไปได้ไหมพี่ออมไปขึ้นไปดูสิ
น้องก้าวอยากนั่งเหรอ
เราอยู่ข้างบน
ว้าวเย็นดีไหมครับ เห็นวิวสวยงามไหมครับ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปดูบ้างว่าวิวสวยงามไหม โอ้ขึ้นไปแล้ว ว้าวสวยมากเลย นี่คือดินแดนเวทมนต์
ไปพี่ก้าวไปจับ
ใช่ดินแดนเวทมนต์ไหมครับน้องเก้า
ให้มันดินแดนเม็ดบุญ
หรอน้องเก้าชอบไหม ไป เดี๋ยวเราจะไปดู
อันนี้มันเต่า
เต่าทางเต่าตัวอื่นกันบ้าง อุ้ยตรงนี้ผักบุ้งเยอะเลยสงสัยเป็นอาหารของเต่านะลูก นี่ดูสิเต่าน่ารักจังเลยไป ค่อยๆเดินไป
เป็น หาเรา
ตอนนี้อากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับ
แม่มีที่นั่งข้างหลังด้วยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราค่อยไป
แต่นี้มีที่นั่งข้างหลังด้วย
ใช่ ไปค่อยๆเดินเดินดีๆนะครับ
วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวจะล้ม
นะคะ แม่คะนี่คืออะไร
ตรงนี้เป็นอะไรเป็นตาของเขาลูกเป็น ป้ายของเขาลูกปะ
ไป
นี่คือป้ายที่น้องก้าวถามเมื่อกี้ครับ
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
นี่พี่เต่า
แม่คะเต่าทำไมมี
เต่ามีหงอนเดียวมีเขาเดียว
เต่าทำไมมีเขาเดียว
เดี๋ยวตอนนี้น้องก้าวจะไ
เต่าทำไมไม่มีขาล่ะ
ปชมสวนข้างในบ้างนะครับ
แม่เต่าทำไม
ดูมังกรนะเดินข้ามอ๋อ
เราจะข้ามกาลเวลาไปแล้ว
มังกรอันนี้คือตัวไปเลยครับ โล่และดาบ โล่และดาบครับข้ามไปครับ
นี่ตัว
ก็โล่ได้ดาบครับ อันนี้คือหน้ากากครับ
ไหนล่ะตัวเองอ่ะน้อง
อ๋อ
หน้ากากซุปเปอร์ฮีโร่
อันนี้คืออะไรครับนี่
อุ้ยมีสไปเดอร์แมนด้วย
คือแ
ไม่ใช่แมงมุม
มงมุมครับอันนี้คืออะไรครับขวาน อันนี้คือขวาน ขวานสองหัวครับ
นี่อะไรเนี่ยทุกคน
อ๊บ
นี่
ไหนมีดอ่ะ
นี่คือดาบครับ
ว้าวไปเราข้ามมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นมีดครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าเข้ามาในดินแดนนี้แล้วดินแดนแห่งเวทมนต์ที่ทุกสิ่งจะถูกสาปให้กลายเป็นหิน ฮ่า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  ว้าวตอนนี้น้องก้าวก็มาเจออะไรครับ นี
มังกร่
ที่ทางเข้าจะมีใช่มังกรหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นไดโนเสาร์นี่มันเป็นมังกร
หรอ
นี่มันคือไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์หรือมังกรเพื่อนๆดู
ไดโนเสา
ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นไดโนเสาร์หรือมังกรนะครับ
ร์ ไดโนเสาร์มีสามเขา แม่ดูอันนี้กูที่
ฮะ
โอ้
ว้าว
เข้ามาตอนแรกเราก็มาเจอ
อันนี้คือตัวอะไรครับอุ้ยน้องก้าวมาดูตัวอะไรข้างๆเนี่ยทำไมใหญ่จังเลย
งูตัวใหญ่
อันนี้คือสเปียร์ครับ
ตัวสเปียร์
มนุษย์หินที่สร้างมาพร้อมกับแคลส
แม่ดูว่าแบบแม่มาดูตัวนี้สิ
อุ้ย
นี่ครับเขามีป้ายบอกอันนี้คือสเปียร์
นี่เขามีป้ายบอกชื่อด้วยนะเพื่อนๆ เวลาเข้ามาเราก็จะมีป้ายบอกทุกตัว
ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแวนดัม
ว้า
โอ้
ว
ดาบูอันูนี้ก็เขามีบ้านเหมือนกันด้วย
ง ครับ โอ้เหมือนมากเลยครับพี่ก้าว่เอาดูตาสิครับตา
ใช ตัวอะไรอยู่ข้างบนน่ะที่นั่งอยู่น่ะ
สีเหลืองเลย
แวนดัมโอ
สาวเจ้า
้
อ๋อตาสีเหลือง
ก็จะอยากจะอะไรไง
ป่ะ
นี่เดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ
นี่ ทุกสิ่งในนี่จะกลายเป็นหินหมดโดนคำสาปก็เลยกลายเป็นหินนะครับน้องก้าว ว้าว
นี่ไอ้น้ำเนี่ย
ฮะดูสวนสิ
ไอ้น้ำชอบไอ้น้ำ
ดอกไม้ก็สวย
อ๋อ
อุ้ยนี่ตัวอะไรน้องก้าวมาดู
แก๊สนะครับมันหิน
ไหน ว้าวก็มาดูตัวอะไรน่ารักจังเนี่ย ตัวเท่าน้องก้าวเลย
ปลา
บาจิเป็นตัวอะไรครับ
แม่ครับมาดูป้ายสิครับ
มนุษย์ไม้ครับ
ของเล่นคู่ใจของแคลสนี่คือของเล่นของตัวนู้นตัวนี้
มันเป็นป้าย
เป็นของเล่นของตัวนู้นนะครับ
ครับพี่ก้าว
ว้าว
อันนี้ก็เหมือนกัน
ฟา
อ้าวเหมือนเล่น
ปารีส
ว้าว
นะคะ
ปารีส
ก้าวขึ้น
เอาไปขึ้นทำไมล่ะ
หนีได้
มนุษย์ต้นไม้
นี่มนุษย์ต้นไม้น้องก็เห็นไหมมนุษย์ต้นไม้อะลูก
อ๋อฝั่งนี้ก็มีครับพี่เก้าโอ้ต้นไม้มันต้นไม้เยอะเลย
โอ้ทางนี้จะเป็นมนุษย์ต้นไม้เยอะเลย
โอ้ มาดูฝั่งนี้ครับ
นี่ดูตรงนี้ก็มนุษย์ต้นไม้
แม่ดูอันนี้สิแม่
ทางมนุษย์ต้นไม้
หนูก้าวมาดูสิตาเขามีตาด้วยตาสีเหลือง
มีสองตัว
ตาสีเหลืองครับ
นี่ นี่ใช่เยลลี่ลูกตาไหม
ใช่เรียกลูกตา
อุ้ยเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยดูสิ
อันนี้ต้นไม้นะครับอันนี้ต้นไม้
มีสองข้างเลยอุ้ยน้องก้าวมาดู
อันนี้ต้นไม้
น้องก้าวมาดูผมเขาสินี่
อันนี้คือต้นไม้จริงนะครับ
นี่จมูกเห็นจมูกไหม
เดี๋ยวนี้จมูก
จมูกเขาปากเขาอุ้ยเหมือนมากเลย
แม่คะ มีลูกผีเสื้อเกาะอยู่เกาะบนต้นไม้อยู่
อุ้ยตรงนี้มีผีเสื้อด้วย
ย่า
โอ
อันนี้คือต้นไม้จริงนะครับพี่เจ้าของจริง
้
ย่า ย่า
โอ้
โอ้ยตรงนี้สวนนี้จะร่มรื่นมากเลยครับเพื่อนๆ
ดูมันก็บน
อะไรครับ
ครับ
อุ้ยมีแมลงอะไรด้วย
ครับ
<laughs>
มีฝั่งนี้ก็มีครับอันนี้ก็
ตรงนี้ก็มีแมลง
ตัวอะไรนะเล็บดาก้อน
ว้าวอุ้ยน้องก้าวมาดูนี่ต้นอะไรนี่ เฮ้ยมีตาด้วย
ครับ
มีจมูกเหมือนคนเลยว้า
มันเหมือนดิวลี่ลูกตา
ว ใช่เยลลี่ลูกตาไหม
แต่อยู่นี่
ทำไมใหญ่จังเลยล่ะเยลลี่ลูกตา
แต่มาแบบก็
อู้นี่คือตัวอะไรเนี่ย
อันนี้คือต้นไม้จริงนะครับพี่ก้าวไม่ใช่ต้นไม้ปลอมนะครับของจริงนะ
ไปเดี๋ยวเราไปต่อ
อ๋อนี่ถึงจะเป็น
อุ้ยตัวนี้น่ารักน่ารักน้องก้าวนี่ตัวนี้น่ารักมากเลย
ตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย
เล็บดากอน
ไป
แมลงงวงช้างนะครับ
ตัวอะไรเนี่ย
ฝั่งนี้ครับเก้า
นี่มาทางนี้มาทางนี้ มนุษย์ต้นไม้ตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นในสวนไตรเทพนะคะ
ครับมานี่ครับผม
นี่คือต้นไม้ต้นแรกที่ถูก
โอ้พี่ก้าวมาดูมือครับมืออะไรครับเนี่ย
สร้างขึ้น
มืออะไรครับ
อุ้ยน้องก้าวมาดูต้นไม้ยักษ์สินี่ ว้าว
ใครอ่ะ
ฮะ
ไม่ใคร
เฮ้ยมือใครล่ะ
จับ ไปดูสิ
มือ อันนี้มือน้องก้าวเลยครับมีสองอันนี้ก็เป็นมือนะพี่ก้าว มือจับกันไว้นะครับ
ว้าว
มือจับกันไว้สองฝั่ง นี่ก็เป็นมือนี่ก็เป็นมือครับ โอ้
เป็นปืนนี้อยู่ในน้ำเนี่ย
อยู่ฝั่งนี้ครับเป็นน้ำแมู่น้ำคลอง
ด นี่คือแม่น้ำพองนะครับ
สวยงาม
เป็นปลาที่คะเนี่ย
สวยงามมากเลยเฮ้ยเจ้ามาดู
โอ้แอรี่
นี่เราเข้ามาในดินแดนเวทมนต์แล้วมีแม่มดด้วย
โอ้ตัวเริ่ม
แม่มดถูกสาปเป็นหินนะคะเพื่อนๆว้าว
เขามีอะไรพี่กับเขามีอะไรเขาเรียกอะไร
อาวุธ
อาวุธโอ้มีอาวุธด้วย
อาวุธ นี่เรามาดูว่าเขาชื่ออะไร
อัพอันนั้นสองมือด้วยว้าว
เขาชื่อว่า Black Death มัจจุราชผู้คอยเก็บดวงวิญญาณว้าว
ไม่ใช่แม่มด มันมีอาวุธด้วย
ครับไป
เดินครับ
นี่คืออะไรครับน้องเก้า ต้นไม้กลายเป็นหิน
ต้นไม้เหมือนกันชาลี
ต้นไม้กลายเป็นหิน
ว้าว นี่ต้นอันนี้เราเจอเยอะมากเลยเนี่ย
อันนี้
แล้วมาดูนี่
โซนนี้จะเป็น
โอ้ยนี่
โซนนี้
ตัวอะไรนี่คือบ๊อบบี้
บ๊อบบี้
นี่บ๊อบบี้สวยมากเลย
แล้วสีขาเลย
เฮ้ยไปจักรจีขาเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็ถีบออกมา
ลาวมานี่ลาวมานี่
เดี๋ยวเขาจะถีบน้องเก้านะ
มานี้ครับมานี้ครับมาทางฝั่งนี้
ไปจักรจีขาอีก เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็ถีบออกมาเลยไป bye bye บ๊อบบี้เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นก่อนนะ
ดาวเย้
จักรจีขาอีกแล้ว
เย้
นี่เขาบอกว่าสวนนี้คือสิ่งทุกสิ่งจะถูกสาปให้กลายเป็นหินนะครับ ว้าว
ตัวนี้จะเป็นต้นไม้
ต้นไม้กลายเป็นหิน
เป็นต้นไม้เป็นมนุษย์ต้นไม้ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นครับนั่นต้นไม้
ป่า นี่มาดูคูเปอร์นี่คูเปอร์
เออนะครับตัวใหญ่เลย
ว้าว
ดูครับ
ไม่ใช่ต้นไม้
ได้ไงตัวเบลอเลย
เรามา
โอ้เรืออะไร พี่ก้าวไปดูเรืออะไรครับ
ก้าวมาครับดาบครับ
ฮะ
วันนี้เรามาเจออาวุธแล้วครับ
ไหน
อาวุธของผู้กล้านู่นเลยครับดาบ
ปลา
กล้าจะไปถอนเอาดาบ <laughs> เนี่ยดาบเบลอเลยครับ
โอ้ยดูน้ำตกสิ น้องก้าวมีเรืออะไรนี่เรือโจรสลัดหรือเปล่า
โอ
โจรส้ลัด
ใช่เรือโจรสลัดไหมครับ
อันนี้น้ำไหลนะครับ
ว้าว
อันนี้น่าจะดูดมาจากน้ำคลอง
แล้วก็ไหลลงไปนู่นเลย
แล้วก็ไหลลงน้ำคลองเหมือนเดิมแล้วก็หยุดขึ้นมาใหม่ โอ้เรือ
โอ
อันนี้คือเรื
้
อพังนะครับ
สวยมากเลย
พังหมดแล้ว เรือล่มแล้วอันนี้ดาบพิฆาตนะครับ นะครับ มีมนุษย์ต้นไม้รักษาอยู่ไว้
YS นี่ดาบใหญ่มากเลย
อ๋อนี่คืออาวุธของเขาอาวุธสู้กายของเขา
โอ้ดาบใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ
อาวุธของเขา นี่ใหญ่มาเริ่มเลย
มีดใหญ่มากครับ อันนี้ก็เป็นดาบอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าเป็นดาบแบบซ่อม
ไหน
ต้มเหรอ
ครับ อาวุธเขาอ่ะ
ว้าว
อาวุธของต้นไม้
กลายเป็นหินหมดทุกอย่างเลยที่อยู่ในเนี้ย
ดูหน้ามันโหดนะ
ไหน
ดูหน้ามันโหด
มีฟันด้วยน้องก้าดู
หน้าโหดหน้าโหด
มีฟันด้วย
หน้าโหดด้วย โอ้ฝั่งนี้ร่มรื่นมากเลย
ตอนนี้เราก็น่าจะครบหมดแล้วหรือเปล่า
อ๋อ ทั้งสองมาเจอค้อนอีกกับเตาอีกแล้ว
โอ้ทางนู้นจะเป็นทอยักษ์ที่เราไปมาแล้วนะคะเพื่อนๆ
ตัวนี้จะเป็นของจริงนะครับเป็นต้นไม้จริงที่เก้า
สวยมากเลย
มันไม่ใช่ของปลอมนะ
ครับไม่ใช่ของปลอม
ร่มรื่นอากาศก็ไม่ร้อนนะคะมาเดินในสวนเย็นมากเลย
มันเป็นของปลอมมันไม่ใช่
อ๋อหมดแล้วครับ
มาเรามาถึงทางออกแล้ว ตอนนี้ก้องเก้าก็เดินทางกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มากินข้าวพักเที่ยงก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีร้านกาแฟร้านอาหารให้เพื่อนๆนั่งทานอาหารได้ด้วยนะครับ นี่วิวสวยไหมครับน้องเก้า
มีที่นั่งเล็กด้วยไหม
น้องเก้าจะนั่งที่นั่งเล็กเหรอ
เนี่ยเก้าอี้เล็กเนี่ย
อุ้ย นั่งดูสิ เย้
อันนี้ไว้เราไว้
ป่ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนป่ะ
เฮ้ย แม่ค้านั่งที่เดิม
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะเพื่อนๆใช่
แม่นั่งที่เดิมเลยสิ ไม่แตกเลย
น้องก้าวเป็นไงชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบไหมครับทุกอย่างกลายเป็นหินน้องก้าวอยากกลายเป็นหินไหม
ชอบ ไม่ไกล
นู่นครับ สถานที่ต่อไปนู่นครับดูครับพี่เก้า
เดี๋ยวตอนนี้เรากินข้าวก่อน
ผู้พิทักษ์
เรากินข้าวก่อนเราค่อยไปถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีนะครับ
พิทักษ์อะไรไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวน้องก้าวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออะไรครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วไปเลย นี่ตอนนี้เราก็มาเจอ อีลิกไอวาไอเวน สามนักรบนะครับในกองทัพเทพเจ้า ว้าวกลายเป็นหินเหมือนกัน ดูสิตัวใหญ่มากเลย เป็นน้ำตกด้วยดูสิ ดูเขามีเหรียญด้วยน้องก้าวเขาเป็นนักรบเขามีเหรียญที่คอด้วยนะ รบชนะมาแล้วแน่เลย ดู
โอ้แบบนี้ครับแบบนี้
ตัวนี้มีหน้ากากด้วยใช่หน้ากากไหม
ก้อนใหญ่ แบบนี้ก้อนใหญ่ครับ
เป็นหน้ากากอะไรอ่ะ ดูสามคนนี้จะเป็นนักรบนะครับนี่
แม่เราเจอทางเข้าแล้วครับ
ฮะนี่เราไปดูนี่ดีกว่านี่เรามาเจออะไรกันครับเพื่อนๆว้าว
เจอเทพผู้พิทักษ์ ครับผมมาดูเทพผู้พิทักษ์ก่อนค่ะ
ว้าว เฮ้ยน้องสองกลัวเหรอคะน้องสองเป็นอะไร
เจอเทพผู้พิทักษ์
ว้าว
โอ้นี่คือพิทักษ์อะไร
ตัวสูงมากเลยดูซิสูงใหญ่มากเลยนักรบทั้งหลาย
นี่มาครับ
อันนี้คืออะไรครับ นี่คือหนู
มาครับขวานพิฆาต
ว้าวมาคัสขวัญพิฆาต
ตัว
โอ้สูงมากเลย
แล้วตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้ครับ เก้า
อันนี้คือชื่อว่าอะไรครับ
โอเชอร์
โคเชอร์ทูตมรณะ ว้าว ดูสิดาบน้องก้าวดูดาบ
น้ำมนต์นะครับ
ดาบใหญ่มากเลย
ดู
อุ้ยมีปากเป็นนกด้วย
มี
น้องก้าวดูปากเป็นนก ปากเขาเป็นนกลูก
หัวครับหั
หัว
วนก
เป็นนก
โอ้อ่างน้ำมนต์ครับมาดูอ่างน้ำมนต์
อะไรครับเนี่ย อุ้ยอ่างน้ำมนต์มีไข่ด้วย
ใช่
ไข่อะไรไข่ลอยอยู่นั่น
อันนี้คือลูกลอยครับลูกลอยน้ำ
ลูกลอยอุ้ยดูน้ำสิน้ำพุ่งเลย
โอ้
ว้าวดูน้องก้าวไปไล่มนต์สิน้องก้าวไปไล่มนต์
คือน้ำพุ อ๋อ
ไปไป
อันนั้นคือไล่ครับ อันนั้นคือไล่ครับไล่มนต์ก็คือ
บอกว่าไล่มนต์ ว่าโอมมาลูกุกุยมาลูกุกุย
ก็จะใช้
เดี๋ยวจะให้น้องก้าวกลายเป็นหินจงกลายเป็นหินเดี๋ยวนี้
ไม่กล้าเองนี่
เอาทำไมไม่กลายเป็นหินไหนกลายเป็นหินดูสิ
นี่อะไรเยอะอย่าง
ตัวนี้
นั่นไม่ใช่หินนั่นมันเป็นอะไรนะเป็นต้นกระบองเพชรไหนทำดูสิต้นกระบองเพชร
มาครับมา
อุ้ยป่ะ น้องบองมันเป็นน้องบอง
กระโดดเพชร
อ๋ออันนี้คือดาบครับโอ้ดาบใหญ่มาก
ว้า วอันนี้ดาบใหญ่อุ้ยสวยมากเลยครับเพื่อนๆว้าวมีเขาด้วย
อันนี้คือคิงวอล
ไม่ใช่มันคือแบ็คแมน
อันนี้คืออะไรนะ คิงวอลราชาแห่งสงคราม ว้าว
อ๋อตัวนี้
สวยงามมากเลยสูงใหญ่อุ้ย
ก็ใช้ดาบ เอาป้ายตกป้ายหล่น โอ้ป้ายหล่นครับป้ายหล่น
นี่ตัวนี้ก็มี
แต่ทำไมคุณป้ายลง
นี่ ตัวนี้มีหน้ากากด้วยน้องก้าวชื่อว่าอะไรเนี่ย
หล่นเองแล้ว
หน้ากาก
ตัวนี้ก็ใช้ดาบ
ชากิดาบยมโลกว้าว
เก้าไหมอ่ะ
โอ้ใหญ่มากเลยครับดาบ
สูงใหญ่มาก
ก็ใช้ได้ไหมครับ
มันแมน
ใช้ดาบไหมครับ
และตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นดาบครับ
มีทั้งหมด5ตัวละครนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นดาบนะพี่เก้า
นี่ตรงนี้คือชีโร่เงาพายุทมิน
แต่ว่าดาบคนละแบบอันนี้คือแบบ
ว้าว
อันนี้แบบนี้ครับ
สูงใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆฮะ
อันนี้ใช้เปิดขวด อันนี้ก็ใช้เปิดขวดพี่เก้า ใช้เปิดขวดครับ
อุ้ยขวดอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ว้าวนี่คือตาประจำสัญลักษณ์ประจำอะไรนะประจำเผ่าพันธุ์ของเขานะครับ ว้าวดูสิ
เทพบุตรครับ
แม่ดู แม่เอา
นี่เราก็มาดึงตรงนี้สินี่มาดึงตาประทับสินี่ ดึงได้ไหม นี่ตาประทับ <laughs> แล้วจะไปไหนเนี่ย นี่แหมให้ป้าแปมมาดึงสิ ยกขึ้นสิยกได้ไหม
ก้าวมาเอามารับพลังครับพี่รับพลัง
น้องก้าวมารับพลังสิ
แสงพุ่งขึ้นฟ้าแล้วครับนู่นจู โอ้มีพลังครับ
ดูเดี๋ยวเราจะ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวใหญ่มากขนาดไหนสูงใหญ่ขนาดไหน นี่คือเหล่านักรบทั้งหลายนะครับว้าว ว้าว
ยังไม่ถึงยกไม่ได้อะหนักเกินไป
โอ้หนักนะครับ เอามาฝั่งนี้ครับ
เราดูครบแล้ว
หนักเกินไปเนี้ยหนักเกินไป
มันหนักเกินไปยกไม่ได้หรอกครับเด็กๆต้อง ดูเฉยๆนะครับเพื่อนๆยกไม่ได้ เป็นรูปปั้นนะครับเฮ้ยน้องก้าวมาดูนี่เซราฟิม ว่านจอมเขมือบกินทุกอย่าง ที่เข้าใกล้คมเขียวมีพิษใครโดนกัดร่างกายจะร้อนจนลุกเป็นไฟ และเผาตัวเองจนตายในที่สุด ว้าย น้องก้าวอย่าไปใกล้นะ นี่ดูสิเขาจะกินน้องก้าวนะ เฮ้ย อุ้ย น้องก้าวจะกลายเป็นไฟนะครับ กลัวไหม
ไม่กลัวมันเป็นของปลอม
ฮะ
มันเป็นของปลอม
อุ้ยดูสิมันเป็นต้นอะไรนะต้นเขมือบทุกอย่างพี่ออมระวังนะเดี๋ยวก็โดนกินหรอก
มัน เป็นของปลอมมันไม่ใช่ของจริง
ว้าย
แม่แอมมันเป็นของปลอมครับ
ว้าย
แม่ครับ
อย่าไปใกล้นะดูสินี่ตัวแม่มันน่ะมีหลายตาเลยลูก
แม่
ว้ายมันจะกัดเขมือบน้องก้าวนะ
ไม่ใช่มันเป็นของปลอม
เฮ้ย นี่ดูสิตัวนี้มีหลายตาเลย ต้องกัดกินน้องก้าวแน่เลย
ไม่ใช่เป็นของจริงมันเป็นของปลอม
ว้าย
แอมมาครับมันเป็นของปลอม
น่ากลัว โอ้สีชมพูเลย อุ้ยตัวนี้ถืออะไรนี่ มีอมยิ้มด้วยน้องก้าวเขามีอมยิ้มด้วย นี่ตัวนี้ถือส้อมกับมีดนะครับ มีสีฟ้าสีส้มด้วย มีสีส้มว้าว ตอนนี้น้องก้าวทำอะไรครับ นั่งหลังเตานั่งพักเหรอครับเหนื่อยเหรอครับ
เรา
<laughs>
ก็ลองขึ้นมานั่ง
โอ้นี่ เรานั่งพักตรงข้างหน้าสวนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้าวด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
โอ้ยไอ้ก็เห็น
ฮะ